สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ธรรมะคือธรรมชาติครับ ผมจะพาคุณผู้ฟังค่อยๆเดินลัดเลาะเข้าไปในจิตใจ ผ่านเรื่องราวธรรมดาธรรมดาที่ซ่อนความหมายอันยิ่งใหญ่เอาไว้ คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับ ที่บางครั้งเรากลับมานั่งถามตัวเอง ในวันที่เหนื่อยล้าที่สุดว่าทำไมชีวิตของเราถึงดูเหมือนพายเรือในอ่าง ทั้งที่เราก็ขยัน ทั้งที่เราก็ตั้งใจดี แต่ทำไมความสุขมันถึงดูไกลออกไปทุกที หรือบางครั้งปัญหาที่ถาโถมเข้ามาไม่ได้เกิดจากตัวเราเลย แต่กลับเป็นใครบางคนที่นำพาพายุเหล่านั้นเข้ามาในบ้านที่แสนสงบของเรา ถ้าเปรียบชีวิตเป็นดั่งสายน้ำที่ไหลเอื่อยไปตามธรรมชาติ สิ่งที่ทำให้น้ำเน่าเสียได้เร็วที่สุด ไม่ใช่โขดหินหรือกิ่งไม้หรอกครับ แต่คือสิ่งแปลกปลอมที่เจือปนลงไป พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบเรื่องการคบคนไว้อย่างลึกซึ้งว่า ชีวิตคนเราจะขึ้นสูงหรือลงต่ำ จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด คือคนที่เราเลือกมายืนข้างกาย วันนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาสำรวจสวนหลังบ้านของชีวิตเรากันครับ มาดูกันว่าต้นไม้ที่เราหมั่นรดน้ำพรวนเดินอยู่นั้น แท้จริงแล้วเป็นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา หรือเป็นเพียงวัชพืชมีพิษ ที่กำลังดูดกลืนชีวิตของเราไปอย่างช้าๆ กับเรื่องราวของคนห้าประเภทที่พระพุทธเจ้าห้ามยุ่งเกี่ยว เพื่อคืนสมดุลให้ธรรมชาตินั้น กลับมางดงามในใจคุณอีกครั้ง คุณผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับคนประเภทแรก ผมอยากชวนมองภาพธรรมชาตินิดหนึ่งครับ เวลาเราเห็นต้นไม้ใหญ่ในป่า เรามักจะเห็นเถาวัลย์พันเกี่ยวอยู่รอบๆต้นไม้นั้นใช่ไหมครับ ในช่วงแรก เถาวัลย์เหล่านั้นอาจจะดูสวยงาม ประดับประดาให้ต้นไม้ดูมีสีสัน แต่พอนานวันเข้า เถาวัลย์เหล่านั้นกลับรัดแน่นขึ้น แย่งอาหาร แย่งแสงแดด จนสุดท้ายต้นไม้ใหญ่ที่เคยแข็งแรง ก็อาจจะยืนต้นตายได้ ในมงคลสูตรข้อแรกที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ คือ อเสวนาจะพาลานัง หรือการไม่คบคนพาลนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเจริญทั้งปวงครับ และคนพาลประเภทแรกที่เปรียบเสมือนเถาวัลย์พิษที่ผมเกริ่นไป คือคนประเภทที่เรียกว่า คนปอกลอก ลองสังเกตดูนะครับ ในชีวิตของคุณมีใครไหมที่มักจะปรากฏตัวเฉพาะในวันที่คุณมี แต่จะหายวับไปทันทีในวันที่คุณหมด คนประเภทนี้มีลักษณะเด่นคือ คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว ยอมเสียนิดหน่อยเพื่อหวังผลตอบแทนที่มากกว่า และที่สำคัญ เขาจะทำดีกับคุณ เฉพาะในเวลาที่เขามีภัยมาถึงตัวเท่านั้น ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าของชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีเพื่อนมากมายรายล้อม เขาภูมิใจมากครับ ที่มีคนรักใคร่ ไปไหนมาไหนมีแต่คนห้อมล้อม เลี้ยงข้าวเพื่อนไม่เคยขาด แต่แล้ววันหนึ่ง ธุรกิจของเขาสะดุดล้มลง ชายหนุ่มคนนี้โทรหาเพื่อนที่เคยสังสรรค์กันทุกคืน เชื่อไหมครับว่าร้อยทั้งร้อยปฏิเสธที่จะรับสาย หรืออ้างเหตุผลสารพัดที่จะไม่ยื่นมือเข้ามาช่วย นี่แหละครับ คือธรรมชาติของคนปอกลอก เขาไม่ได้มองคุณเป็นเพื่อน แต่มองคุณเป็นเหยื่อหรือแหล่งทรัพยากรเท่านั้น การยุ่งเกี่ยวกับคนประเภทนี้ไม่ต่างอะไรกับการตักน้ำใส่ตุ่มที่ก้นรั่ว ต่อให้เราเติมความจริงใจลงไปมากแค่ไหน มันก็ไม่มีวันเต็ม และสุดท้ายคนที่เหนื่อยจนหมดแรงก็คือตัวเราเอง แต่คนประเภทถัดไปน่ากลัวกว่านี้อีกครับ เพราะเขาไม่ได้มาเพื่อกอบโกยเงินทอง แต่เขามาเพื่อกอบโกยความถูกต้องไปจากใจของคุณ จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แกะรอยกันต่อครับ จากคนปลอกลอกที่มองเห็นได้ชัดเจนด้วยการกระทำมาสู่คนประเภทที่สองที่ผมต้องบอกว่า ดูยากและแนบเนียนยิ่งกว่าครับ เพราะอาวุธของเขาไม่ใช่การกระทำที่หยาบโลน แต่เป็นวาจาที่อ่อนหวาน เปรียบเสมือนผลไม้ป่าที่มีสีสันสวยงาม กลิ่นหอมเย้ายวน แต่เนื้อในนั้นกลับกลวงเปล่า หรือซ้ำร้ายอาจมียาพิษซ่อนอยู่ คนประเภทนี้ในทางธรรมเรียกว่า คนดีแต่พูด หรือคนที่มีวาจาเป็นอาวุธครับ คุณผู้ฟังเคยเจอใครที่มีลักษณะแบบนี้ไหมครับ เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็เก็บมาพูดเสียใหญ่โต เรื่องที่ยังมาไม่ถึงก็สัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอถึงเวลาจริงๆ ที่ต้องลงมือทำกลับหาความช่วยเหลือจากเขาไม่ได้เลย ความน่ากลัวของคนประเภทนี้ไม่ใช่แค่การผิดสัญญาครับ แต่มันคือการสร้างภาพลวงตาให้เราตายใจ เขาอาจจะเป็นคนที่พูดจาไพเราะ ชื่นชมเราจนตัวลอย หรือรับปากในสิ่งที่เราอยากได้ยิน เพื่อให้เราเกิดความหวัง แต่เมื่อความหวังนั้นพังทลายลง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใจของเราก็จะค่อยๆบอบช้ำ และสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองไป มีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง คือลูกน้องที่มีหัวหน้าประเภทนี้ หัวหน้าที่รับปากว่าจะผลักดัน จะขึ้นเงินเดือน จะสนับสนุนเต็มที่ ให้เราทุ่มเททำงานถวายหัว แต่พอถึงเวลาประเมินผลกลับเงียบหาย หรืออ้างเหตุผล108มาหักล้าง สิ่งที่เสียไปไม่ใช่แค่แรงกายนะครับ แต่คือเวลาชีวิตที่เราไม่อาจเรียกคืนได้ พระพุทธองค์ทรงเตือนให้ระวังคนประเภทนี้ เพราะเขามักจะสงเคราะห์เราด้วยสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ลองนึกภาพดูสิครับ เวลาเราหิวข้าว เขาไม่ยื่นข้าวให้ แต่กลับยื่นรูปภาพอาหารสวยๆให้เราดู แล้วบอกว่า ดูสิ สวยไหม มันไม่ได้ช่วยให้เราอิ่มท้อง และยังทำให้เราหิวโหยยิ่งกว่าเดิม การอยู่ใกล้คนดีแต่พูด จะทำให้เรากลายเป็นคนรอคอยความหวังลมๆแล้งๆ จนลืมสร้างความสำเร็จด้วยมือของตัวเองครับ และถ้าคุณคิดว่าคนประเภทนี้รับมือยากแล้ว คนประเภทที่3ที่จะเล่าต่อไปนี้ อันตรายยิ่งกว่า เพราะเขาไม่ได้แค่พูดให้เราหลงทาง แต่เขากำลังสอพลอให้เราเดินลงเหวไปพร้อมกับเขาครับ มาถึงคนประเภทที่3ครับคุณผู้ฟังครับ เคยสังเกตเงาของตัวเองไหมครับ มันจะทำตามเราทุกอย่าง เรายกมือซ้าย เงาก็ยกมือซ้าย เราก้มหัว เงาก็ก้มหัว คนประเภทที่3นี้ทำหน้าที่เหมือนเงาครับ แต่เป็นเงาที่พยายามจะครอบงำเจ้าของร่าง เราเรียกคนกลุ่มนี้ว่า คนหัวประจบสอพลอ ฟังดูเผินๆเหมือนจะดีใช่ไหมครับ มีคนคอยเห็นด้วยกับเราทุกเรื่อง ไม่ขัดใจเลยสักอย่าง จะทำชั่วเขาก็เห็นดี จะทำดีเขาก็สรรเสริญ ต่อหน้าก็ยกย่องเราเสียเลิศเลอ แต่คุณผู้ฟังครับ นี่คือยาพิษเคลือบน้ำตาลขนานแท้เลยทีเดียว ธรรมชาติของมิตรแท้คือกระจกเงาที่สะท้อนความจริงครับ หากหน้าเราเปื้อน เพื่อนต้องบอกให้เราเช็ด แต่คนหัวประจบสอพลอจะบอกว่ารอยเปื้อนนั้นดูดีเหลือเกิน เหมาะกับคุณมาก เขาจะสนับสนุนให้เราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพียงเพื่อเอาใจเรา หรือเพื่อผลประโยชน์ของเขาเอง และที่เจ็บปวดที่สุดคือ พอลับหลังเราไปแล้ว เขากลับเป็นคนที่นินทาว่าร้ายเราได้อย่างเจ็บแสบที่สุด ลองจินตนาการถึงสถานการณ์หนึ่งนะครับ สมมุติว่าคุณกำลังหลงทางอยู่ในป่า แล้วเจอคนคนหนึ่ง แทนที่เขาจะบอกว่าทางนี้อันตรายอย่าไป เขากลับบอกว่าเดินไปเลย ทางนั้นแหละยอดเยี่ยมมาก เพียงเพราะไม่อยากขัดใจคุณ หรืออยากเห็นคุณพลาดพลั้ง การมีคนแบบนี้อยู่ข้างกาย อันตรายกว่าการมีศัตรูที่เปิดเผยเสียอีกครับ เพราะศัตรูเรารู้ว่าเขาคิดร้าย แต่คนประจบสอพลอ เรามักจะเผลอคิดว่าเขาคือพวกเดียวกัน ในทางจิตวิทยา คนที่ชอบคำสรรเสริญเยินยอ มักจะตกเป็นเหยื่อของคนประเภทนี้ได้ง่ายที่สุด และเมื่อเราเสพติดคำหวานเหล่านั้น เราจะเริ่มหูหนวกตาบอด มองไม่เห็นความจริง และเริ่มรังเกียจคนที่ตักเตือนเราด้วยความหวังดี สุดท้ายรอบกายเราก็จะเหลือแต่คนหน้าไหว้หลังหลอก และเมื่อถึงวันที่เราล้มลง คนพวกนี้แหละครับ ที่จะเหยียบซ้ำเป็นคนแรก แล้วเราจะแยกแยะคนเหล่านี้ออกจากมิตรแท้ได้อย่างไร และยังมีคนอีกประเภทที่ร้ายกาจกว่าการประจบสอพลอ นั่นคือคนที่ไม่ได้แค่สนับสนุนให้เราทำผิด แต่เป็นคนชักจูงเราไปสู่ความหายนะโดยตรง เรื่องราวของคนประเภทนี้จะเป็นอย่างไร และเราจะปกป้องตัวเองได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในส่วนต่อไปครับ มาต่อกันที่คนประเภทที่ 4 นะครับ ถ้าเปรียบชีวิตการเดินทางของเราเหมือนการเดินป่า คนประเภทนี้ไม่ใช่แค่คนที่เดินตามหลัง หรือคนที่เป็นภาระนะครับ แต่เขาคือผู้นำทางที่ถือแผนที่ผิดฉบับ และพร้อมจะพาเราเดินตรงดิ่งลงสู่หุบเหวที่ลึกที่สุด คนกลุ่มนี้พระพุทธองค์ทรงเรียกว่า คนชวนฉิบหาย หรือเพื่อนที่ชักชวนไปในทางเสื่อมครับ ธรรมชาติของคนกลุ่มนี้จะมีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดเราให้รู้สึกสนุกสนาน ตื่นเต้น เร้าใจในตอนแรกครับ เขาจะไม่ชวนเราไปทำมาหากิน ไม่ชวนไปวัดไปวา หรือไม่ชวนไปพัฒนาตัวเอง แต่เขาจะชวนเราไปในที่ที่ผลาญทรัพย์และผลาญสติ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำเมา เที่ยวกลางคืน เล่นการพนัน หรือพัวพันกับสิ่งเสพติด ลองจินตนาการถึงไฟป่านะครับ ไฟป่านั้นร้อนแรงและลุกลามรวดเร็ว มันดูน่าตื่นตาตื่นใจ แต่มันเผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้าให้กลายเป็นเถ้าถ่าน เพื่อนประเภทนี้ก็เหมือนเชื้อไฟครับ การอยู่ใกล้เขาเราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมีสีสันไม่น่าเบื่อ แต่หารู้ไม่ว่า ทรัพย์สิน เกียรติยศ และสุขภาพของเรากำลังถูกเผาไหม้ไปทีละนิด มีเรื่องเล่าของเศรษฐีหนุ่มผู้หนึ่งที่ได้รับมรดกมหาศาล แต่เขาไปคบหากับเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ชวนกันสังสรรค์ทุกคืน ชวนกันเล่นพนัน ขันต่อด้วยความสนุกสนาน เศรษฐีหนุ่มคิดว่านี่คือความสุข คือรสชาติของชีวิต เพื่อนกลุ่มนี้บอกเขาเสมอว่า เงินทองมีไว้ใช้ ตายไปก็เอาไปไม่ได้ สุดท้ายจากเศรษฐีผู้มั่งคั่ง กลับกลายเป็นยาจกในเวลาไม่กี่ปี และในวันที่เขานอนป่วยอยู่ข้างถนน เพื่อนที่เคยชนแก้วกับเขาทุกคืน ไม่มีแม้แต่เงาให้เห็น ความน่ากลัวคือ คนประเภทนี้มักจะทำให้เรารู้สึกว่า ความดีเป็นเรื่องเชย และความชั่วเป็นเรื่องเท่ เขาจะค่อยๆ เปลี่ยนค่านิยมในใจเราให้เห็นกงจักรเป็นดอกบัว กว่าจะรู้ตัวอีกที เราก็ติดอยู่ในหล่มโคลนจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วครับ การตัดไฟแต่ต้นลมจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด หากคุณรู้ตัวว่ากำลังเดินตามหลังคนถือคบไฟเข้าป่า ขอให้รีบถอยออกมาเถอะครับ แต่ทว่ายังมีคนอีกประเภทหนึ่งครับ ที่อาจจะไม่ได้ชวนเราไปกินเหล้าเมาไม้ไม่ได้ชวนเราไปเล่นการพนัน แต่เขามีเชื้อโรคร้ายที่กัดกินลึกถึงวิญญาณ และเป็นประเภทที่พระพุทธองค์ทรงเตือนให้ระวังที่สุด เพราะเป็นรากเหง้าของความเลวร้ายทั้งปวง นั่นคือคนประเภทที่ 5 ครับ เดินทางมาถึงคนประเภทสุดท้าย ประเภทที่ 5 ซึ่งผมขอยกให้เป็นประเภทที่อันตรายและควรหลีกหนีให้ไกลที่สุดครับ หากเปรียบใจคนเหมือนผืนดิน คนสี่ประเภทแรกที่เล่ามา อาจจะเป็นดินเปรี้ยว ดินเค็ม หรือดินที่มีวัชพืช แต่คนประเภทที่ 5 นี้ คือ ดินดาน หรือทะเลทรายที่แห้งแล้ง จนไม่สามารถเพาะปลูกความดีใด ๆ ให้เจริญงอกงามได้เลย นั่นคือคนอกตัญญูครับ ในทางธรรม พระพุทธองค์ทรงยกย่องความกตัญญูว่าเป็นเครื่องหมายของคนดี ดังนั้นคนที่ไร้ซึ่งความกตัญญูจึงเท่ากับเป็นสัญลักษณ์ของคนพาลโดยสมบูรณ์แบบครับ คนประเภทนี้ไม่ว่าเราจะทำดีกับเขาแค่ไหน ให้ความช่วยเหลือเขาเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับการเทน้ำลงบนกองทราย หายวับไปทันที ไม่มีความชุ่มชื้นหลงเหลืออยู่ คนอกตัญญูมักจะมีนิสัยที่เรียกว่า กินบนเรือน ขี้รดบนหลังคา เขาจะไม่เห็นคุณค่าของคนที่เคยยื่นมือเข้ามาช่วยในวันที่เขาลำบาก มองว่าสิ่งที่คนอื่นทำให้เป็นหน้าที่ หรือเป็นสิ่งที่เขาควรได้รับอยู่แล้ว และร้ายแรงที่สุดคือ เมื่อหมดผลประโยชน์ หรือเมื่อเราไม่สามารถตอบสนองความต้องการเขาได้ เขาพร้อมจะแหวงกัดหรือทรยศผู้มีพระคุณโดยไม่รู้สึกละอายใจ คุณผู้ฟังครับ ลองสังเกตดูนะครับ คนที่เนรคุณพ่อแม่ คนที่หักหลังครูบาอาจารย์ หรือคนที่เหยียบย่ำเพื่อนที่เคยอุ้มชูเขาขึ้นมา คนเหล่านี้คือคนที่อันตรายที่สุด เพราะขนาดผู้ที่มีบุญคุณสูงสุดในชีวิต เขายังไม่เห็นค่า แล้วนับประสาอะไรกับเราที่เป็นเพียงคนรู้จักหรือเพื่อนร่วมงาน การคบหากับคนอกตัญญูไม่เพียงแต่จะทำให้เราเสียความรู้สึกนะครับ แต่มันเป็นการเปิดประตูรับพลังงานลบเข้าสู่จิตใจ เราจะเริ่มตั้งคำถามกับการทำความดี เราจะเริ่มท้อแท้ว่าทำดีทำไมถึงไม่ได้ดี จนสุดท้ายเราอาจจะกลายเป็นคนใจดำไปโดยไม่รู้ตัว เพื่อปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด ธรรมชาติสอนเราเสมอครับว่า ต้นไม้ที่แข็งแรงต้องมีรากที่หยั่งลึกเพื่อดูดซับน้ำเลี้ยง คนดีก็เช่นกัน ต้องมีรากแก้วแห่งความกตัญญูเพื่อหล่อเลี้ยงจิตใจ หากขาดสิ่งนี้ไป ต่อให้ภายนอกดูยิ่งใหญ่แค่ไหน ข้างในก็กลวงเปล่าและพร้อมจะล้มครืนได้ทุกเมื่อ เมื่อเราเห็นภาพชัดเจนของคนทั้ง 5 ประเภทแล้ว ในส่วนต่อไป ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาสำรวจใจตัวเอง และผลกระทบที่จะเกิดขึ้น หากเราเผลอปล่อยให้คนเหล่านี้เข้ามาเดินเพ่นพ่านในสวนชีวิตของเราครับ คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับคนทั้ง 5 ประเภท ที่เปรียบเสมือนมลพิษในชีวิตไปแล้ว ทั้งคนปอกลอก คนดีแต่พูด คนหัวประจบ คนชวนฉิบหาย และคนอกตัญญู ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเริ่มเห็นภาพซ้อนทับกับใครบางคนในชีวิตจริงบ้างแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ผมอยากชวนมองให้ลึกลงไปอีกนิดครับว่าทำไมพระพุทธองค์ถึงทรงห้ามยุ่งเกี่ยวอย่างเด็ดขาด ทำไมถึงไม่บอกแค่ว่าให้ระวังตัวก็พอ คำตอบอยู่ที่กฎแห่งการไหลรวมของธรรมชาติครับ เคยสังเกตแม่น้ำสองสายที่ไหลมาบรรจบกันไหมครับ ถ้าสายหนึ่งใสสะอาด แต่อีกสายหนึ่งขุ่นคลักด้วยโคลนตม เมื่อมารวมกันแล้ว น้ำทั้งสายก็จะขุ่นมัวไปทั้งหมด มันยากมากนะครับ ที่น้ำใสเพียงส่วนเดียว จะไปทำให้น้ำเน่าทั้งคลองสะอาดขึ้นได้ ในทางกลับกัน น้ำเน่าเพียงน้อยนิด กลับทำให้น้ำดีส่งกลิ่นเหม็นได้ง่ายดาย จิตใจของคนเราก็เช่นกันครับ มันมีความอ่อนไหว และพร้อมจะซึมซับสิ่งแวดล้อมรอบข้างอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะนิสัยและวิธีคิดของคนที่เราใกล้ชิด หากเราอยู่ใกล้คนขี้โมโห เราจะเริ่มหงุดหงิดง่าย หากเราอยู่ใกล้คนโลภ เราจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่มีอยู่ไม่เคยพอ หากเราอยู่ใกล้คนอกตัญญู เราจะเริ่มมองโลกในแง่ร้าย นี่คือสิ่งที่เรียกว่ามลพิษทางจิตวิญญาณครับ มันไม่ได้ทำร้ายร่างกายเราให้เห็นเป็นแผล แต่มันจะค่อยๆเปลี่ยนคุณภาพใจของเราให้ตกต่ำลงทีละน้อย โดยที่เราไม่รู้ตัว เหมือนกบที่ถูกต้มในน้ำอุ่น กว่าจะรู้ตัวว่าร้อนก็สายเกินกว่าจะกระโดดหนีแล้ว ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุด คือเราจะเริ่มสูญเสียความเป็นตัวตนครับ จากที่เคยเป็นคนมีเมตตา เราอาจจะกลายเป็นคนหวาดระแวง จากที่เคยเป็นคนขยัน เราอาจจะเริ่มรักความสบายในทางที่ผิด และที่น่าเศร้าที่สุดคือ เราอาจจะกลายเป็นคนประเภทนั้นเสียเอง แล้วไปสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่นต่อไปเป็นวงจรอุบาท ดังนั้นการเลือกคบคนจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการเข้าสังคมครับ แต่มันคือการรักษามาตรฐานของจิตใจ และการปกป้องชะตาชีวิตของเราเอง พระพุทธองค์จึงตรัสว่าการไม่คบคนพาลเป็นมงคลสูงสุดข้อที่หนึ่ง เพราะถ้าก้าวแรกผิดทิศทาง ก้าวต่อไปก็ยากที่จะไปถึงจุดหมายที่สวยงามได้ แล้วเราจะทำอย่างไรดีครับ ถ้าคนเหล่านี้ดันเป็นคนในที่ทำงาน เป็นญาติพี่น้อง หรือเป็นคนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ เราจะจัดการกับสวนชีวิตที่มีวัชพืชขึ้นรกนี้อย่างไร เพื่อให้เรายังคงเบิกบานและสงบเย็นได้ เดี๋ยวเรามาร่วมหาคำตอบและสรุปบทเรียนสำคัญนี้ไปพร้อมกันในส่วนสุดท้ายครับ มาถึงบทสรุปสุดท้ายกันแล้วนะครับคุณผู้ฟัง จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาคำถามสำคัญที่หลายท่านอาจจะกำลังคิดอยู่ในใจคือ แล้วถ้าเราหนีไม่ได้ล่ะ ถ้าคนพาลเหล่านั้นคือคนในครอบครัว คือหัวหน้างาน หรือคือเพื่อนร่วมงานที่เราต้องเจอทุกวัน เราจะทำอย่างไรคำตอบอยู่ที่การวางใจให้เหมือนใบบัวครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเคยสังเกตใบบัวไหมครับ แม้มันจะเกิดมาจากโคลนตม แม้มันจะต้องสัมผัสกับหยดน้ำสกปรก แต่ใบบัวไม่เคยยอมให้น้ำเหล่านั้นซึมผ่านเข้าไปในเนื้อใบได้เลย มันเพียงแค่ปล่อยให้น้ำกลิ้งผ่านไป แล้วรักษาสีเขียวที่บริสุทธิ์ของมันไว้ ในทางธรรม หากเราไม่สามารถหลีกหนีด้วยกายได้ เราต้องรู้จักเว้นระยะห่างทางใจครับ เราพูดคุยกับเขาได้ตามหน้าที่ แต่ไม่เปิดรับความคิดแย่ๆของเขาเข้ามาปรุงแต่งในใจเรา เราช่วยเหลือเขาได้ตามกำลัง แต่ไม่ถลำลึกจนเราเดือดร้อน นี่คือกำแพงแก้วแห่งสติ ที่จะคอยกรองสิ่งสกปรกไม่ให้เข้ามาทำร้ายจิตวิญญาณของเรา ชีวิตคนเรานั้นสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับซ่อมแซมความรู้สึกที่พังทลายจากน้ำมือของคนอื่นครับ ธรรมชาติสอนให้เรารู้จักการคัดสรรเมล็ดพันธุ์ ถ้าเราอยากได้สวนที่ร่มรื่น เราต้องกล้าที่จะถอนวัชพืชทิ้ง หรืออย่างน้อยก็ต้องไม่รดน้ำพรวนดินให้มันโตขึ้น และที่สำคัญที่สุด เราต้องหมั่นพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีกัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่ดี พระพุทธองค์ตรัสว่า การมีกัลยาณมิตรนั้นไม่ใช่แค่ครึ่งหนึ่งของชีวิตอันประเสริฐ แต่เป็นทั้งหมดของชีวิตเลยทีเดียว เมื่อเราแวดล้อมด้วยคนคิดดี พูดดี ทำดี จิตใจเราก็จะเบ่งบาน เติบโต และงดงามตามธรรมชาติ ดังนั้นกลับไปสำรวจสวนในใจของคุณดูนะครับ ว่าวันนี้คุณอนุญาตให้ใครเข้ามาเดินเล่นในนั้นบ้าง จงกล้าที่จะปิดประตูใส่คนที่นำขยะเข้ามาทิ้ง และจงเปิดกว้างต้อนรับคนที่นำดอกไม้มามอบให้ จำไว้นะครับว่า เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกสังคมที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ได้ และการเลือกคบคน คือการกำหนดชะตาชีวิตที่สำคัญที่สุด ขอให้คุณผู้ฟังมีความกล้าหาญที่จะปกป้องความสงบสุขในใจของตนเอง เพื่อให้ชีวิตของคุณงดงาม ร่มเย็น ดั่งต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาอย่างมั่นคงครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการ ธรรมะคือธรรมชาติ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยทำให้ใจของเรากลับมามีธรรมะอย่างเป็นธรรมชาติ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา 6 โมงเช้า และเวลา 6 โมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ